สวัสดีค่ะ น้องลีโอ เล่นอะไรคะ แต่พึ่งดิ นี่ พึ่งอย่าพึ่งจัดของให้ดีก่อนดิ นี่อะ เอากระทะตั้ง กระทะตั้งยัง อันนี้ พ่อค้าขายอะไรคะ ขายอะไรคะ <laughs> ขายอะไรคะ กินได้ไหม อามีด อามีดหั่น อามีดหั่นด้วย หั่นอะไรอะ เขียง เขียงอยู่ไหน เขียง นี่ อ้าว เขียง หั่น หั่น ยิ้มหวานก่อน เร็ว จุ๊บกัน จุ๊บกันก่อน <laughs> จุ๊บกันก่อน อ่ะ จุ๊บกัน จุ๊บ จุ๊บกัน อ่ะ จุ๊บกัน เล่นอะไรก็ไม่รู้
ขายอะไรคะ
ขายอะไรคะ ขายอะไรคะพ่อค้า กินได้ไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วจุ๊บจุ๊บกันก่อนเร็ว จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว โอ้โห เก่งจริงๆ เอาผัดด้วยดิเนี่ย กระทะเนี่ย มีกระทะเนี่ย ผัดเอา อ่ะ กินข้าวด้วย อ้าว กินข้าว กินข้าวค่ะ <laughs> เล่นเป็นนะเนี่ย อันไหนตุ้ยตุ้ยอะ ลีโอ ตุ้ยตุ้ยอยู่ไหน ตุ้ยตุ้ย หนูแฮมสเตอร์เขาเรียกตุ้ยตุ้ยเหรอลูก บ๊ายบาย